เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อน
เราเลยบอกให้พี่หมิวเอาไปเล่นที่บ้าน
แป๊บ เดี๋ยวเราหาก่อน
อันนี้มันเป็นไม้เฉยๆเธอ
มันก็ต้องมีที่กดตรงไม้ดิไม่งั้นมันจะเป็นไม้เสียบเข้าไปได้ไง
มันเป็นไม้ มันเป็นไม้กับกล้อง ไม้ก็ไม่มีที่กด
น้องเอทำหน้าจริงจังมาก
จริง บอกแล้วไม่ต้องเอาไม้มาถือกล้องอย่างเดียว
หน้าจริงจังมาก
อ่ะลองถ่ายลองถ่ายลองถ่ายกะให้ดูดีนะกะให้ดีไม่มีให้ดูนะ ไม่มีให้ดูกะเอง
กดตรงนี้คือกดตรงนี้ใช่ปะ
มีเมมหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวอีกยื่นเอง
มันเลนวาย
แล้วไงอ่ะ
ดิจุโดเพราะฉะนั้นเรากันนี้ก็เห็น
เอาก็ใช่ไง
มันไม่เห็นส่องลองดูก่อนเนาะว่ามันไวแค่ไหนอะ
มีแปดวาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันออกมันต้องแบบว่า หาไม่เจอไงเผื่อมันออกไง กูก็มองไม่เห็นไงเผื่อมันออกเผื่อมันออก
แต่ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรไปบ้างแล้วตอนเนี้ย
อ่ะที่แน่ๆอย่างเงี้ยเห็นชัวร์
เออ เห็นเอไหมอ่ะ
ตัวเล็กเลยอ่ะ รวมได้ แล้วก็จะทวงรูปพวกนี้แล้วมึงจะไม่ได้เพราะมันไม่มี memory
คือจริงๆแล้ว คือจริงๆแล้วไม่มี
เฮ้ยแต่ค่ากระจกแพงกว่านะ
อะไรคือการที่แบบถ่ายแล้วต้องเดาอ่ะ
ถ้าไม่มีรูปจากในนั้นนะ
เดาว่า
มันไม่มีนะโอเอ็ม
กินอีกหมีเอ้ย เขาบอกไม่ให้ให้อาหารหมียังให้กันอีก ยิ้มสิ ยิ้มสิจะรู้เลย ยิ้มเห็นฟันหน่อยไหม ต้องพอ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดูหน่อยได้ไหม นั่งดูขำๆนานๆ
ต้องอยู่นิ่งๆ
ไม่
ต้องอยู่นิ่งๆ
ก็เห็นทวิตหนึ่งหามากเลยอะ
ตรงนิ่งๆถ่ายไม่ได้ต้องนั่งนิ่งๆ ได้รูปไหมเราวันนี้รูปจาก
ใจว่างเลย
น้
บ้านไหมละ เอาเลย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  ให้มันจับแจก
ถ่ายถ่ายได้ป่ะถ่ายได้ป่ะ ทดสอบเทคนิคกล้อง
หมี
พี่พศทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ไอหมี
อย่าไปเหยียบไงล่ะ
เจ๊
ใครทำอ่ะ
หมีดิ มันติดอยู่ที่ปากเลยทำความสะอาด
ไปแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนที่ยืนก่อน นะ
เยี่ยมนะเนี่ยมัน
มองเจ
เขาอุตส่าห์แกะออกยังจะพูดอีก
ผู้สาแกะ
เฮ้ยหมี
เขาเห็นขวดตรงขวดเขาก็รู้เลย
น่ากลัวมากกระจก
พี่เตย พี่เตย แฟนเป็นแฟนกับพี่เตยอยากเป็นเมนพี่เตยแล้ว
มีอยู่
อ้าว ลอยลงไม่ได้มีคู่นานแล้วนะ
อารมณ์อยู่ไหน
ลอยไปเรื่อยๆไง
เนี่ย
มีคนบอก
แล้วมีคลิปเลยเนี่ยเราลงได้เลยยาว ไม่สวยไม่สวย
เฟซไปอย่างนั้นก็ไม่ได้สิ ไม่ต้อง มันเป็นมันมี เอช ดี เอ็ม แอล
เจ๊มันมี Wi-Fi
ก็คอนเน็กต์
ไอ้กล้องนั้นมี Wi-Fi
โอ้ยถ่ายได้ไม่ดูเลย
ก็รวยนะแก๊งเนี้ยก็รวยนะหนูว่า ต้องซื้ออะซื้อของดี
ไม่รู้ เขาบอกมึงรวยมึงต้องซื้อของดี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเจ๊
ๆได้ เจ๊รวย
รีบโยนกันเลยอ่ะ
โยนอะ โยนมา
คือกำลัง กำลังต่อ Wi-Fi อ๋อหนูรู้แล้วเมื่อกี้หนูเห็นหน้าเครียดอยู่ตรงนั้นคือพยายามต่อ
Wi-Fi อยู่ เครียดตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้ว
ต้องเครียดขนาดนี้ไหมอ่ะ ถามใจตัวเองดู อะไร อะไร ไม่ได้พูดอะไรพี่จียอบ อ๋อ
แล้วแล้วระวังระวังคนข้างหน้าเลยจะพ่น
ย่าไม่ค่อยมาหาหนูเลยสับสน
เดี๋ยวไป
ไปหาแต่เอมไง
เนื้อคู่เขาไม่รู้หรอน้ำหนักน้ำหนัก เนื้อคู่
ขออยู่อย่างปลอดภัย safe safe
เนื้อคู่เขาทัชชี่อ่ะ
ชี่หลบทำไมเนี่ย
ร้อนลุ่ม ร้อนลุ่มบี
เออใช่เมื่อกี้เราแอบเห็นพี่เสียสุกาไม่รู้
พอยเหรอพอย ชอบพลอยไม่ใช่เหรอ พลอยพลอยพลอย พลอยพลอยไปนี่หน่อยดิพลอย
เงาแต่ว่าฉันไม่ง่าย
น้ำชอบพลอยมาก มานี่มานี่มานี่กล่อมนี่ก่อนถ่ายรูปกันหน่อยดิอ่ะไหนร้องเพลงนิดนึงสองสาม
เงาแต่ว่าฉันไม่ง่ายอย่ามาคิดว่าของตายมันมองไม่ง่าย เงาแต่ว่าฉันนั้นก็เลือก
ชอบมันชอบมาก ได้เลย เล่นมุกเหรอ มาโทรศัพท์พอดี
เขาชอบ
ใช่ขึ้นไป
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถ่ายกันสองคนไป ยังไงบ้างใช่ใช่ ถ่ายกับเขาป่ะ
ยังไม่
หนึ่งสองสาม
โอนด้วยนะ
อ่าแล้วมันมาถามไม่มีรูปสวยเลยไม่มันมาถามเขาได้บ้างว่า เฮ้ยเขาสักจริง ๆ หรือเปล่าตรงเนี้ย คิดว่าจริงไม่มี
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ถามว่า
งั้นถ้าพี่ออยเคยมาเล่าว่าแบบมีคนนึง
ใช่ใช่ใช่ชอบนะนั่นแหละชอบ เขาบอกว่าเราดูมันไม่ซ้ำใครดีอะชอบ
ได้เลยจบกล้องน้ำกูเหมือนกูอยู่แถลงข่าวสวัสดีค่ะ
ได้เกี่ยวหน้า
ชอบชอบ
หมีหมีนี่ติ่งทุกคนเลยว่าหมี
ไม่ไม่ชอบใครมากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องตอบไม่หรอก
เฮ้ยไม่ชอบจริง
จริงจริงชอบจริง
หมีนี่ติ่งทุกคนหมีอะ
แล้วเขาก็สักเป็นรูปมืออยู่ตรงนี้
เขาไม่ได้สักบอกอะไรที่เราเขาไม่ได้สัก
เจอก็หายหน้า แล้วบ่อยนะบ่อยแล้วยังไงจะคนนี้
เอาอะไร
ไป
เอากล้องมาดิกล้องมาดิ เอากล้องมากล้องมา
ถ้าเดินมาเราก็ดันเราเราก็
อยากถ่ายอ่ะพี่ที เอากล้องพี่ทีพี่ที ถ่ายให้หน่อย
ถ่ายด้วย
กล้องพี่
ไหน สามปีแล้ว
เวอร์ ซีดีพาอยู่จริง ไปอ่ะ
ยัง
มือสั่นละโดนนะพี่